วันนี้เราจะทำ focaccia เป็นเมนูง่ายๆนะคะ มาดูกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกก็จะมีนะคะ ยีสต์ค่ะ โรสแมรี่ค่ะ oil ค่ะ เกลือค่ะ น้ำตาลค่ะ น้ำค่ะ แป้งค่ะ เรามาทำกันเลยค่ะ ฉีกยีสต์ผสมลงในน้ำ แล้วก็คนให้เข้ากัน แล้วก็พักยีสต์ไว้นะคะ ใช้น้ำในอุณหภูมิห้องเท่านั้นนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็มาผสมแป้งกันนะคะ ก็เอาโถที่เราเตรียมไว้นะคะ แล้วก็เราก็ใส่เกลือพอประมาณนะคะ กะแป้งกะเกลือพอประมาณ จากนั้นก็ใส่น้ำตาลลงไปพอประมาณ กะเอาเท่านั้นนะคะ ไม่มีปริมาณนะคะ จากนั้นก็คนให้เข้ากันนะคะ คนเกลือน้ำตาลให้เข้ากัน เติมน้ำในอุณหภูมิห้องลงไป แล้วก็ยีสต์ที่เราเตรียมไว้นะคะ จากนั้นก็น้ำที่เราเหลืออยู่ในแก้วก็สามารถล้างแก้วใส่ได้เลยค่ะ นำไปใส่เครื่องนะคะ แล้วก็นวดด้วยเครื่องนั่นเองนะคะ ก็นวดไปพอเขาเป็นก้อนนะคะ จากนั้นก็นำออกมาแล้วก็เตรียมปิดด้วยถุงเขาเรียกถุงอาบน้ำที่ใหม่นะคะแล้วก็รอให้เขาขึ้นฟู จากนั้นเราก็เตรียมน้ำมันมะกอกทาถาดพิมพ์ของเราให้ทั่วนะคะ เตรียมเอาไว้ แล้วก็โรยแป้งบนเขียงเอาไว้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องนำในส่วนแป้งที่พองฟูแล้วมาวางไว้บนเขียงนะคะ ทุกครั้งเราจะต้องโรยแป้งก่อนนะคะ นี่ค่ะ เราก็ทำการโรยแป้งบนตัวแป้งเล็กน้อยนะคะ เพื่อไม่ให้ติดมือนะคะ จากนั้นเราก็เตรียมกระถาดนะคะ ที่เราทาน้ำมันแล้วนะคะ มาวางไว้ใกล้ๆนะคะ เพื่อเป็นการหยิบแป้งใส่กระถาดได้ง่ายขึ้นนะคะ ส่วนตัวแป้งที่เราพับเมื่อกี้นะคะ เตรียมหยิบใส่กระถาดได้เลยค่ะ แล้วก็ใส่น้ำมันมะกอกลงไปนะคะ แล้วก็ทำอย่างในรูปเลยค่ะ ก็จิ้มจิ้มนวดนวดให้เขาออกมาเท่ากระถาด แล้วก็คลุมไว้จนกว่าแป้งจะพองฟูอีกครั้งหนึ่งนะคะ อาจจะใช้เวลา 40 นาทีหรือ 1 ชั่วโมงขึ้นอยู่กับอุณหภูมิห้องนะคะ อย่าลืมใส่โรสแมรี่ลงไปด้วยนะคะ เพื่อกลิ่นที่หอมนะคะ ส่วนอีกกระถาดหนึ่งเราก็จะใส่โรสแมรี่แล้วก็มะเขือเทศลงไปแล้วแต่เราต้องการนะคะ ก็พาไปพักไว้ให้พองฟูเต็มที่อีกครั้งหนึ่งประมาณ 1 ชั่วโมงนะคะ ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิห้องนะคะ จากนั้นเมื่อพองฟูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำน้ำนะคะมาพรมด้านบนหน้าของแป้งอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ใส่น้ำมันมะกอกลงไปนะคะ แล้วก็โรยเกลือเล็กน้อย อย่าลืมว่าต้องโรยเกลือเล็กน้อยนะคะ ก่อนที่จะนำไปอบนะคะ ก็ขั้นตอนการทำ focaccia ก็ทำง่ายๆ ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไร แต่ใช้เวลาเล็กน้อยนะคะ โอเคค่ะ เราน้ำพรมเพื่อที่จะไม่ให้ข้างหน้าเนี่ยมันแห้งจนเกินไปนะคะ จากนั้นก็ใช้มือจิ้ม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 ให้มันเป็นรูให้อากาศมันถ่ายเทขึ้นมานะคะ เตรียมนำเข้าเตาอบค่ะ ก็เตาอบก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบ้านนะคะ ใช้ไฟบนล่างนะคะ อบประมาณ 17 นาทีหรือ 20 นาทีขึ้นอยู่กับไฟของเตาชนิดของที่บ้านนะคะ จากนั้นก็นำมาหั่นเป็นชิ้นๆ เตรียมจัดลงจานพร้อมทานค่ะ ใครสนใจก็ลองไปทำดูนะคะ อัตราส่วนไม่มีค่ะ กะเอาเองนะคะ ส่วนแป้งอ่ะ อิตาลีก็ใช้เบอร์ 00 ส่วนเมืองไทยก็ใช้แป้งเป็นอเนกประสงค์นะคะ ไปแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ